ไปเผาศพครับ โอ้โห ร้อนก็ร้อนมากเลยเนี่ย โอ้โห แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ไวครับ บ้านเราดีอย่างพิธีการไม่มากครับ กล่าวประวัติความดีก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ แต่บ้านเราดีอย่างเขาไม่ให้กล่าวประวัติความชั่วครับ ถ้ากล่าวประวัติความชั่วนะ วันหนึ่งก็ไม่ได้เผากัน จริงไหม นั่นบุคคลธรรมดานะครับ ถ้าระดับผู้นำประเทศของเราถ้าตายอะ เพื่อนๆ ว่าอาทิตย์หนึ่งจะได้เผาไหมนะ ผมว่าไม่ได้เผาว่ะ ถ้าเอาความชั่วมากล่าวนะ ไม่ได้เผาอะ ผมว่าเผลอๆ เป็นครึ่งเดือนหรือเดือนหนึ่ง เพราะว่าความชั่วมันเยอะมากกว่าความดีไง เชื่อไหม หรือใครจะปฏิเสธ โอ้โห ยิ่งคนปัจจุบันนี่นะ โอ้โห ไปวันๆ เองอะ โอ้โห หมดสภาพ อะไรนักหนาก็ไม่รู้ จะลดค่าน้ำค่าไฟ ไปด่าเขา ทำไมไม่ลดเลย แล้วตัวเองใครเป็นนะตอนเนี้ย ลดยัง โอ้ย ขึ้นรถ ขึ้นลงเรือไปเหนือล่องใต้ ขึ้นเครื่องบินไปนอก หมด ไม่ได้สนใจพี่น้องประชาชนเลย